ถึง 70% ถาปัดมาจากเรื่องอะไร finishing พื้น
Finishing
ฝ้า ประตูหน้าต่าง
กับ กระเบื้องกระจก
กระเบื้องกระจกโอ้โห
หลังคา
ครับแพงทั้งนั้น
เยอะแยะมากพวกนั้นแพงๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ไอโครงสร้างจริงๆอ่ะงบไม่มากไปเพิ่มให้เหล็กมันเยอะก็เต็มที่ก็ไม่เกิน 5% ของมูลค่าอาคาร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเสริมให้เยอะ โครงสร้างแข็งแรง เราไม่ต้องกลัวพัง
ครับ
นะครับแหมบางวัดเจอขึ้นมาแบบตึกถล่มอย่างนี้โอ้โหน่ากลัวแบบเศร้าใจเลยเห็นเป็นสถาปัตยกรรมสวยงามนะผมว่าวัดของเรานี่หลายๆร้อยปีมีเยอะนะครับเจออย่างนี้เศร้าไปต่อครับ อันนี้นี่ผมว่าโครงสร้างอย่างนี้ สถาปนิกไม่ชอบ
อืม
นี่เป็นโครงสร้างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการยึดทะแยงนะครับเป็นโครงสร้างทะแยงเพื่อกระจายน้ำหนักเป็นใยแมงมุมกระจายน้ำหนักซึ่งหลักเนี้ยเราสังเกตเห็นถ้าซ้ายมือสุดมันมีเสาปูนอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่นี้เป็นการทำเพื่อให้เกิดการให้ตัวได้ดีขึ้น ยึดบนยึดล่างยึดโอ้โหยึดหมดเลยซ้ายขวานะครับอย่างเงี้ยแข็งแรงเดี๋ยวไปดูรูปเต็มไหมครับไปต่อครับ ไปต่อแล้วครับ นี่เห็นไหม
อืมครับ
เจออย่างนี้เป็นยังไงสถาปนิกนั่งเซ็งเลย โอ้โหเฮ้ยมันทะแยงอย่างนี้แล้วจะใส่หน้าต่างยังไงล่ะ
ผมว่าก็ต้องออกแบบไปตามโครงสร้าง
ตามโครงสร้างเขา
ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
บางทีคือเวลาเราจะทำประตูหน้าต่างมันก็เป็นเรื่องที่ยากนะเจออย่างนี้
แต่อันนี้เขาก็โชว์โครงสร้างไปเลย
นี่คือโชว์โครงสร้างแสดงว่าตึกนี้สถาปนิกมีส่วนน้อยสถาปนิกถึงไม่ค่อยชอบ
หรือถ้าเราเอาโครงสร้างไว้ในและทำ facade อะไรหุ้มข้างนอก
อย่างนี้ทำได้
ทำได้ครับ
ใช่ไหมครับเอาโครงสร้างไว้ในแล้วเอา facade ไว้ข้างนอก
หุ้ม
ความสวยยังเหมือนเดิม
ครับ
ถูกไหมครับโครงสร้างมันอยู่ข้างใน
ครับ
อย่างนี้ดีกว่านะครับผมว่าอาคารสวยด้วยแข็งแรงด้วย และอย่างเงี้ยคุณยึดทะแยงเงี้ยต่อให้มาสัก7ลิตรก็อยู่ได้ นะครับเอามาประมาณอย่างนี้สบายๆนะครับไปต่อครับ
ครับ
นี่ก็อีกตอนที่ก่อนที่เราจะออกมาเป็นรูปร่างอาคารสวยงามสังเกตปุ๊บหลายหลายครั้งบางทีเนี่ยบางคนบอกว่า ทำอย่างเงี้ยตึกมันจะไม่สวยหรอกก็ต้องให้วิศวกรที่มีประสบการณ์กับสถาปนิกที่มีความชำนาญเขาเรียกมาทะเลาะกัน
ครับ
อย่างเงี้ยเอ้ยอย่างเงี้ยตะกี้ที่คุณกิตติชัยคุณเดชประสิทธิ์บอกเอาไว้อยู่ข้างใน และเอา facade ปิดข้างนอกอย่างเงี้ยเป็นเริ่มเป็นไอเดียแล้วมันต้องมาถกกันมาเถียงกัน
ครับ
นะครับถึงจะทำให้อาคารออกมาสวยงามได้นี่คืออาคารที่ เราสร้างใหม่หรือ ไปเสริมเติมกับอาคารเดิมที่เราไม่มั่นใจเลยมันจะพังหรือเปล่า
ครับ
ยิ่งช่วงนี้ เกิดบ่อยเหลือเกินแผ่นดินไหวไปต่อครับ อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งเป็นรูปแบบของบ้
บ้าน
ครับ
านที่จะทำไงให้บ้านอยู่ได้นะครับก็จำเป็นต้องเสริมโครงสร้างเราจะเห็นอยู่เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเนี่ยนะผมจะอธิบายตามเสาเป็นเสาเหล็กไอบีม ผนังเป็นผนังโครงเหล็ก
ครับ
นะครับกุด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ นะครับซึ่งพวกนี้เป็นโครงสร้างเรียกว่าเป็นโครงสร้างเหมือนน็อกดาวน์ ให้ตัวได้ตลอดครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกรูปแบบอย่างเงี้ย แถบญี่ปุ่น แถบไต้หวันสร้างอย่างนี้เยอะ เราสังเกตประตูของพวกญี่ปุ่นมันจะเป็นบานเลื่อน
บานเลื่อน
แล้วเป็นช่องตารางตาราง
ก็คือครับ
แล้วก็เป็นกระดาษ
ก็ใช่ใช่คือญี่ปุ่นเขาจะเน้นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา
เบา
เบา
เวลาเกิด
ให้ตัวได้
แผ่นดินไหวเวลาหล่นทับอะไรจะ
ไม่เป็นไรหล่นทับก็สบายมาก
ไม่เป็นไร ครับ
ผลักออกก็สบาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องคิดเพราะคนอยู่บ้านอย่างน้อยก็ประมาณ1 ใน 3ของ1วันนะ24 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอยู่บ้าน
ครับ
นะครับบ้านก็ต้องแข็งแรงอยู่เด็กคนชราก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวคิดวิธีคิดของรูปแบบบ้านนะครับไปต่อครับ สำหรับนี่ ดูอันนี้นี่คุณดิวสิทธิ์เห็นไหม
ครับ
คุณเกชัย
เห็นครับ
ไอ้นี่อะไรไม่ใช่ท้องป่องนะเสาใครไปทำอะไรเสาท้องป่องเลย
เสามันบี้ขนาดนี้
เสามันบี้ลงมาเห็นไหม คิดดูสิถ้ามันเป็นตึกเราเป็นยังไง นี่เราสังเกตดูว่าเหล็กปอกแทบไม่มีเลย
ร้องไห้ ครับ
น้อยมาก
ครับผม
นะครับคราวนี้หลักสำคัญพวกนี้มันก็มีวิธีการที่เราจะบ้านอาคารเราตอนนี้ มันยังไม่เกิดอย่างนี้นะเราจะป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดอย่างนี้ ก็คือต้องเอาคาร์บอนไฟเบอร์ไปพันรอบ คาร์บอนไฟเบอร์จะเป็นตัวกระจายแรงรับเหมือนกับเป็นตัวเหล็กนี่แหละแต่กระจายด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ซับแรง
ครับ
เวลา ขึ้นมามันจะไม่บี้และบานออกอย่างเงี้ย
อาจารย์ว่าเวลามันจะเกิดแบบรวดเร็ว
รวดเร็วมากพวกนี้ถ้าเกิดคุณอย่างนี้คุณต้องดันคือใช้แม่แรงดันขึ้นอย่างเดียวครับถ้าน้ำหนักเยอะมากดันไม่ขึ้นก็ต้องทุบทิ้งทำใหม่
หรือว่าจะค่อยๆพอง
อืมครับ
อืม
และการทุบทิ้งทำใหม่มันก็คือโอ้โหคุณเสียเป็น2ต่อเลยนะ ไอ้ถ้าพังทั้งหมดมันก็แค่เอาแมคโครเคลียร์ทิ้งนี่ไหมแต่ถ้ามันไม่พังทั้งหมดคุณทุบทิ้งคุณต้องจ้างคนมาทุบด้วยนะ
ครับ
มันจะแพงเป็น2เท่านะครับหรือลักษณะที่2อาจจะใช้ไฟเบอร์ reinforce เป็นวัสดุคล้ายๆคาร์บอนไฟเบอร์
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยทำหน้าที่คืออะไรรัดเสาและคานที่กรณีเกิดการแตกร้าวเล็กน้อยแต่ยังไม่พังขนาดนี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกเป็นตัวเพื่อรับแรงและกระจายแรงนั่นเองไปต่อครับไปดูที่รูปนี่เห็นซ้ายมือไหมเหล็กปอกไม่มีนะครับขวามือเนี่ยไอ้ดำๆนี่แหละคาร์บอนไฟเบอร์
นี่ครับ
พันทำให้เกิดความแข็งแรงไปต่อครับ นี่แล้วก็เนี่ยก็พันออกมานะครับก่อนที่มันจะเสียหาย ช่วยกระจายและป้องกันได้ดีมากไปต่อครับ นี่เราเห็นดูบ้านทรงไทยตะกี้ที่เราพูดกันช่วงต้นนะ คุณดิวสิทธิ์
ไม้ครับอันนี้วัสดุคือไม้
นี่แหละครับป้องกันน้ำท่วมป้องกันสึนามิป้องกันเรื่องแผ่นดินไหวได้ดีมากไปต่อครับ และนี่ก็เป็นรูปทรงที่ประยุกต์ได้แต่เป็นไม้เหมือนกันนะครับไปต่อครับ
ครับ
นี่ทรงไทยเห็นไหมยกใต้ถุนนะครับเอาควายเอางัวไปไถนาแล้วเอากลับมาเลี้ยงได้เอามาผูกไว้ใต้เสานี่ก็เป็นทรงไทย
ของไทยเนี่ยดี
ทรงไทยจริงๆสวยนะผมบอกทำเป็นล้อเล่น
ใช่ครับ
และก็ได้ธรรมชาติสวยงามด้วยนะนี่ก็เป็นมุมหนึ่งในช่วงเคล็ดลับ CEO นะครับซึ่งหลายคน CEO ต้องเริ่มคิดนะอาคารเราจะได้ไม่เกิดปัญหาช่วงต่อไปเคล็ดลับความสำเร็จเราไปดูกันต่อนะครับบ้านเราจะมีวิธีป้องกันยังไงที่ลึกซึ้งไปกว่านี้เดี๋ยวไปพบกันช่วงสุดท้ายครับเปิดสายสดๆ